เอาละฮะก็สวัสดีนะผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส พี เค แปดแปดแปด หรือว่าไอ้ลูกป๊าของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โห หอบสังขารมาอยู่กันในเกม <laughs> ใช้คำว่าหอบสังขารนะมาอยู่กันในเกม Lucky Neko หรือว่าเกมน้องแมวนั่นเองนะผมมาดูกันเลยว่าวันนี้กับทุน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะจากต่อยอดมาจากสาวถ้ำนะมาดูกันว่าเราจะไปต่อกันได้ถึงไหนนะ มาสัญญาเลยหลังจากเกมนี้นะสัญญาเลยถอนแน่นอนบอกแล้วพอแล้วอันนี้คือคอนเทนต์นะ เอฟ ซี ขอมาก็จัดไปนะพี่พี่ต่อหน่อยพี่ต่อหน่อยโอ้โหต่อกันเป็น TikTok เลยทุกวันนี้โอ้โหต่ออย่างเดียวเลยนะโอเคนะวันนี้มันเริ่มกันที่สูตรเดิมนะหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับผมแล้วเราก็ยังไปไม่ถึงห้าสักทีแค่หนึ่งกับสามก็แทบจะโอ้โห โอเคแล้วนะก็แตกโอเคนะใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมไปกันเลยดีกว่า ขออนุญาตครับผม auto bet หนึ่งไปที่สามสิบหมุนนะผมไปลุยกันยาวช่วงนี้ แล้วมาก่อนตอนนี้คูณสี่มาก่อนแปดบาทเลยเหรอ เฮ้ยเอาดีมาอยากได้เหมือนกันนะ free game แต่หมุนแรกเนี่ยโหเราไม่มาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ใครอยากแตกตามนะท่านผู้ชมนะลิงก์ใต้เม้นต์เลยนะผมสามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะเรามาเล่นตามผมไล่ๆ bet กันไปเหมือนกันเนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นสูตรนะอยากรู้ก็ทำตามดูนะฮะ ไปต่อฮะอึ๊บเฮ้ยว่ะ โอ้โหแล้วคูณหกมาว่ะหกบาทว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่แค่หมุนแรกอะเนี่ยตื่นเต้นกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหยังไม่มา scatter รอลงมานานแล้วนะ โอ้ เอ้ยมาอีกครึ่งกระดานรอบนี้คูณสี่ว่ะสิบสองบาทเฮ้ย สวยนะเนี่ยทำมาเล่นไปสวยนะเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวสิบมาว่ะคูณหกครับรอบนี้ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องช่วงนี้ได้เรื่องอยู่ bet บาททำงานว่ะท่านผู้ชม ถ้า bet บาทมันเดินดีอย่างนี้เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะเดี๋ยวผมเริ่มขึ้นเลยนะ เนี่ยเอาสักเหลือยี่สิบผลเนี่ยลองขึ้นดูนะท่านผู้ชมเผื่อมันมาดีว่ะช่วงนี้ โอ้โห ไม่น่าชมฮะไม่น่าชมฮะ stop รอเลยฮะเอ้ยมันถึงนี่เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นแล้วมันดูทรงมาดีอะแล้วมาครึ่งหน้าครับผมช็อตนี้ยี่สิบอะ เอาดิมา เกมแมวช่วงนี้ best of the best ว่ะ แล้วมาหรือเปล่าฮะฮึบ โอ้โหยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ ไปผมเงินรางวัลก้อนโตที่สามสิบบาทนะ ขอยัดเพิ่มเป็น bet สามแน่นอนนะตามสูตรสิบหมุนนะลองดูสิบหมุนกันละกัน ลองดูสิบหมุนกันละกันมาดีเปล่า ฮึบแล้วคูณสี่มาอย่างสวย แล้วสิบมาฮะสิบมาคูณสี่สิบเก้าบาทฮะ เฮ้ยหน้าพัดมาว่ะสิบห้าบาท แล้ว เอ มาอยู่ต่อครับผมไหวว่าไงลูกพ่อไหวบวกสาหร่ายมาฮะ ได้เรื่องได้เรื่องแบบนี้ได้เรื่องนะ เรียกว่าสวยกันเลยทีเดียว แล้ว เค มา เค มานะจ๊ะ เฮ้ยสาลายสาลายสวยสาลายสวย เฮ้ยมีทรงแล้วเนี่ย bet สามมีทรงแล้วเนี่ย ไปต่อแล้วมั้งอย่างเงี้ย แตกดีจริงๆครับผมถึงมาทีละน้อยก็เอานะใจเย็นหน่อยท่านผู้ชม อย่าวู่วามนะอย่าวู่วามแล้วกองมาว่ะกองแพงด้วยนะเสียดายไม่มีตัวคูณนะโอ้โหบ้าแล้ว ยังได้อยู่อะไหลอยู่ไหลอยู่ เฮิบ เฮิบ โอ้ย ทรงดีแบบนี้ไป bet ห้าดีไหมท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โหมาครึ่งหน้าแล้วคูณหกฮะตอนนี้ ร้อยยี่สิบเจ็ดเลยเอาเอาเอา ของนี้ดีของดีของดีร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะเงินรางวัลเมกะ ของดีเลยตอนนี้ของดีเลย เอาไงดีขอดู bet สามไปสักสิบหมุนก่อนแล้วกันท่านผู้ชมใจเย็นนะใจเย็น ไม่ไหวอะบางคนไม่ไหวบางคนก็ไม่ไหวผมก็แบบผมก็ท้อๆอยู่อะไรนะท่านผู้ชมดูแล้วคูณสี่มาแบบนี้โอ้ยจะมาสามร้อยกว่าบาทนี้ก็ โอ้โหน่าไปดิครับอย่างนี้น่าไปดิฮะ แบบนี้น่าไปนะผมบอกเลยแบบนี้น่าไปนะ แล้ว scatter มาแบบนี้โอ้โหต้องมาแล้วมั้งฮะ แค่ปล่อยแบบให้ความหวังไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ สาหร่ายมาครับผมห้าตัว ต้องมาพร้อมแมวดิได้มีตัวคูณด้วยเนาะตรงนี้คูณมาแค่สองฮะแต่ก็ยังได้อยู่ อย่าไปโลภฮะเอ้ยซูชิเหรอ ซูชิดีซูชิดี โอ้โหยังไหลเรื่อยๆฮะแต่แมวไม่มาเพิ่มก็ได้แค่คูณสองไปก่อนนะ เอว่าไง เอ้ยลูกพ่อไอ้ลูกพ่อ สวยงามหนึ่งร้อยหนึ่งบาทว่ะท่านผู้ชมเอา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  ช่วงนี้มาต้องรีบรีบหิ้วรีบโกยนะ ตรงนี้มาต้องรีบหิ้วรีบโกยนะ ขอญาตเลยแล้วกันขอญาตเลยแล้วกันตอนแรกว่าจะใจเย็นรอนะ bet ห้าไปเลยท่านผู้ชม ขอสักสิบหมุนสุดท้ายสิบหมุนสุดท้ายพอเลย bet ห้าว่าไงลูกพ่อ ต้องโผล่บ้างแล้วนะ bet ห้าเนี่ยต้องมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันหน่อยนะ แล้วมาด้วยครับคูณสองสวยงาม สิบมาว่ะท่านผู้ชม bet ห้า bet ห้าโอ้โหนี่ใจหายใจคว่ำใจตึกตักตึกตักเลยนะ bet ห้าเนี่ย แล้วคูณหกว่ะอุ้ย ถ้าเป็นหน้าอื่นนี่ไม่ใช่หน้าตัวอักษรนะเป็นหน้าพวกซูชิหน้า หน้าพัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยผมบอกเลยว่าเดือดมากเมื่อกี้นี้เดือดมาก ไปครับร้อยยี่สิบครับผมแค่นี้ก็สวยแล้วนะ รู้จักพอรู้จักเล่นรู้จักพอนะ แล้วซูชิมารอบนี้สี่สิบห้าเสียดายไม่มีตัวคูณ ตัวคูณเพิ่งมาโผล่หน้าที่สองนะผู้ชมโอ้โหบ้าแล้วนะจังหวะนี้ หกหมุน หกหมุนหกหมุน หมาดิโอ้ยร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ โอ้โหมาบ่อยว่ะช่วงนี้มาบ่อยว่ะเกมนี้มาบ่อยว่ะ สี่หมุนนะ เงียบอยู่ฮะ เริ่มมาแล้วคูณสองมาแล้วที่สองบาท พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น เฮ้ยหน้านี้รวยผมบอกเลยหน้านี้ รวยแน่คูณแปดฮะ เรียบร้อยเลยโอ้โหพอแล้วมั้งท่านผู้ชมพอแล้วมั้ง เดี๋ยวมันจะดูดคืนนะพอแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง เอส พี เค แปดแปดแปด หรือว่าไอ้ลูกป่ากันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้เกมอะไรคอมเมนต์มาขอกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ